เมื่อเวลา สี่นาฬิกา ตำรวจสน.คันนายาวพร้อมเจ้าหน้าที่อาสามูลนิธิร่วมกตัญญูเข้าตรวจสอบเหตุรถตู้ชนรถจักรยานยนต์บนสะพานสุขาภิบาล ห้า ตัดถนนเทพรักษ์ทำให้มีผู้เสียชีวิต หนึ่ง คน ร้อยตำรวจเอกปติญญาจานจิรันดร รองสารวัตรสอบสวนสน.คันนายาวเปิดเผยว่าจากการตรวจจุดเกิดเหตุพบรถตู้สีดำสภาพชนกัน เอ่อ สภาพกันชนและไฟหน้ารถด้านซ้ายแตกจอดอยู่บนไหล่ทาง ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ถูกชนพังเสียหายทั้งคัน พบผู้เสียชีวิตเป็นหญิงหนึ่งคน ด้านล่างสะพานที่มีความสูงประมาณ สิบ เมตร พบร่างผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งคน จึงให้เจ้าหน้าที่อาสามูลนิธิร่วมกตัญญูนำส่งโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชกรมแพทย์ทหารอากาศ ส่วนร่างผู้เสียชีวิตส่งชันสูตรที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจค่ะ รถตู้สีดำมีนายศิริศักดิ์ นันทเสนหรือว่าติ๊กชิโร่นักร้องดังเป็นผู้ขับขี่ยืนรอมอบตัวกับตำรวจอยู่ในที่เกิดเหตุ จากการสอบสวนทราบว่ามีผู้โดยสารมากับรถจักรยานยนต์สามคนนะคะกำลังจะเดินทางกลับบ้านกระทั่งถึงจุดเกิดเหตุปรากฏว่าขวดน้ำหล่นไปบนถนนก็เลยจอดรถที่ริมไหล่ทางเพื่อลงไปเก็บ ระหว่างนั้นมีรถตู้พุ่งมาด้วยความเร็วแล้วก็ชนเข้าจนทำให้มีผู้เสียชีวิตตรงจุดเกิดเหตุหนึ่งคนและบาดเจ็บที่ตกลงมาอีกหนึ่งคน นายศิริศักดิ์ ทางที่เป็นคนขับรถค่ะตำรวจก็นำตัวไปสอบที่สน.คันนายาวมีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายว่าปริมาณแอลกอฮอล์สูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดหรือไม่ค่ะ